สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้ฝนกำลังตกนะคะ แต่ครูหนูเพียรอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นพริกเครือของครูหนูเพียรนะคะ พริกเครือพันธุ์ดกของครูหนูเพียรตอนนี้สังเกตเห็นว่าเขาเป็นพริกที่ชอบการที่จะมีฝนตก ยิ่งฝนตกบ่อยๆเขาก็ยิ่งระริกระรีนะคะ เหมือนปลากระดีได้น้ำเลยดูนะคะ ท่านผู้ชมดูค่ะ แล้วก็ยังออกลูกดกยิ่งฝนตกหนักยิ่งมีฝนเยอะก็ยิ่งเหมือนเขาชอบนะคะ เป็นพริกที่แปลกมากเลย เสียดายอยู่อย่างหนึ่งก็คือครูหนูเพียรเผื่อไว้น้อยเกินไปนะคะ ตั้งกระถางชิดขอบถนนของบ้านน่ะมากเกินไป มันก็เลยทำให้กิ่งของพริกน่ะมันยื่นออกมา เวลาเดินผ่านออกผ่านเข้าเนี่ยก็กลัวว่าเขาจะหักนะคะ เวลาเอารถผ่านออกผ่านเข้าเนี่ยเสียดายอยู่ เดี๋ยวจะต้องดึงเขาถอยกลับไปนะคะ จะเอาลวดมาดึงถอยกลับไปเนี่ยต้องเผื่อเอาไว้นะคะ ประมาณ1เมตรเลย พุ่มของเขาจะแผ่กิ่งก้านสาขาออกไป ถ้าเราจะทำหลายๆพุ่มหลายๆกระถางเนี่ยต้องห่างกันประมาณ 2-3 เมตรนะคะ จะพอดีกับความใหญ่ของพุ่มเขานะคะ คือช่วงฝนตกนี่เขาจะน่าดูมากเลย แบบว่าครูหนูเพียรสังเกตเห็นหลายครั้งแล้ว ที่มีฝนตก แล้วพริกต้นนี้เขาก็สดชื่นนะคะ ดูแล้วนี่แบบมีชีวิตชีวามาก ตอนนี้กล้าที่จะกางร่มออกมานะคะ เพราะว่าฟ้าน่ะร้องแต่ร้องอยู่ห่างๆนะคะ คงจะไม่เปรี้ยงป้างลงมา นอกจากความสดชื่นในตัวของต้นพริกเองแล้วในการโดนฝนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือเม็ดพริกหน่วยบักพริกเนี่ยค่ะ ผลของพริกเนี่ยนะคะ เขาจะโดนแมลงวันทองเจาะน้อยลงนะคะ ท่านผู้ชมดู เนี่ยอย่างเนี้ยไม่เห็นร่องรอยการเจาะของแมลงวันทองนะคะ อย่างลูกอาจจะมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยอย่างลูกนี้นี่ปอดอ้อยซอยเลยแบบบ่เห็นห้อยเจาะเลยนะ ไม่เห็นร่องรอยการเจาะของแมลงวันทองเลย สงสัยว่าแมลงวันทองคงจะมาไม่ไหวแล้วค่ะ ฝนตกปีกเขาคงจะเปียกอะนะ ก็เลยทำให้พริกสบายไปเลย ในฤดูฝนเนี่ยการเจาะของแมลงวันทองจะมีน้อยมากนะคะ สังเกตดูว่าพื้นเนี่ย ไม่มีนะคะ ไม่มีพริกหล่นนะวันนี้ เอามีอยู่ลูกหนึ่ง นี่เห็นอยู่ลูกหนึ่งนี่ สีเขียวนี่เห็นไหมคะ เขียวเขียวงองอนี่เห็นไหม นี่นะคะ นอกนั้นก็ไม่เห็นนะ นี่คือความพิเศษของพริกพันธุ์นี้นะคะ เป็นพริกเครือเขียวขาวพันธุ์ดกสวนของครูหนูเพียร ในฤดูฝนเป็นฤดูทองของพริกพันธุ์นี้เลย ใครที่อยากจะปลูกพริกฝ่าฝนพันธุ์นี้เหมาะที่สุดเลยค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วพริกพันธุ์นี้มันจะดกเฉพาะอยู่บนกระถางไหม แล้วถ้าเราปลูกลงที่พื้นดินมันจะดกไหม เดี๋ยวครูหนูเพียรจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ พริกต้นนี้ปลูกลงดินค่ะท่านผู้ชม นี่เขาก็ดกเหมือนกันนะคะ แตกกิ่งก้านสาขาออกไปเหมือนกัน มีต้นเดียวนะคะ ดูแล้วเหมือนว่าหลายต้น แต่จริงๆแล้วมีต้นเดียว แตกกิ่งก้านสาขาออกไป แล้วก็ดกดกเหมือนกัน แต่ต้นนี้นี่ปลูกทีหลังที่อยู่กระถางนะคะ เขาก็จะต้นยังไม่สูง พุ่มยังไม่ใหญ่เท่ากับที่อยู่กระถาง แต่ความดกนั่นก็สูสีกันนะคะ นี่ เป็นตัวยืนยันได้เลยว่าจะปลูกลงดินหรือจะปลูกลงกระถาง เขาก็จะดกของเขานะคะ พริกพันธุ์นี้พริกเขียวขาวพันธุ์ดกสวนครูหนูเพียรค่ะ ที่ปลูกใส่กระถางนั้นครูหนูเพียรก็แนะนำให้ท่านผู้ชมที่รับไปถ้าอยากจะปลูกใส่กระถาง ก็ใส่2ต้นนะคะ จะได้พุ่มหนาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราปลูกไว้โชว์ไว้หน้าบ้านเนาะ ปลูกพริกเป็นไม้ประดับค่ะท่านผู้ชม ถ้าใส่ต้นเดียวก็กลัวว่ามันจะบางเกินไป แต่จริงๆแล้วนั่น ถ้าเราใส่ต้นเดียวในหนึ่งกระถาง เขาก็พุ่มใหญ่ได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่2ต้น เขาก็จะเบียดกันมากขึ้น หนามากขึ้นนะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอานะคะว่ากระถางที่เราใช้มันเป็นกระถางที่ใหญ่มากไหม ขนาดตั้งแต่ 15 นิ้วไปถึง 20 นิ้วนะคะ ขนาดใหญ่สุดที่ครูหนูเพียรมีอยู่กระถางนั้นก็คือกระถาง 23 นิ้วเลย พริกที่หลบซ่อนอยู่ในป่าในดงนะคะ เนี่ยรกๆเนี่ยนะ ครูหนูเพียรชอบที่จะปลูกแบบว่าไม่สนใจว่ามันจะรกไหมนะคะ แล้วก็ไม่ขุดหลุมด้วยค่ะ ปลูกแบบไม่ขุดหลุม ปลูกลงไปเลย ปรากฏว่าเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในนี้ในฤดูแล้งนะคะ แมลงต่างๆก็จะหาเขาไม่เจอ นี่พอฤดูฝนมา พวกวัชพืชต่างๆก็โอบอุ้มขึ้นมาแล้วทีนี้ แต่ว่าเขาก็พยายามโผล่ขึ้นมานะ ทำท่าจะดกด้วยนะคะ นี่จะต้องช่วยเหลือให้เขาหลุดพ้นออกมาแล้วนี่ นี่ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะดกนะพริกต้นนี้นี่ ตอนหน้าแล้งนี่ไม่ใช่ทรงนี้นะคะ เหมือนจะตายเหมือนจะไม่รอดนะ ตอนหน้าแล้งนั่น ทั้งเพลี้ยทั้งอะไรครูหนูเพียรต้องช่วยชีวิตไว้อยู่ แต่ดีที่ว่าเขาอยู่ในที่รกๆ แล้วเขาก็รอดมาได้ค่ะ เนี่ยทำท่าจะดกเหมือนกันนะคะ นี่ต้นนี้นี่ เดี๋ยวจะช่วยชีวิตเขาโดยการเอาสิ่งแวดล้อมพวกวัชพืชต่างๆออกไปนะคะเอาหน้าแล้งเราได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะ หน้าแล้งเราจะปลูกเขาเอาไว้ในที่รกๆได้นะคะ เพื่อซ่อนตัวไว้ก่อน พอหน้าฝนเขาก็จะโผล่ขึ้นมาค่ะ ท่านผู้ชมดูสิ นี้ก็เช่นเดียวกันไม่สังเกตไม่เห็นนะคะ ต้นพริกของครูหนูเพียรเนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ข้างใน แล้วพอฤดูฝนเราบำรุงเขาดีๆนี่เขาก็จะโผล่ออกมานะคะ เนี่ยต้นนี้ก็กำลังจะโผล่ออกมา เราก็ต้องช่วยเขาแหละทีนี้เนี่ยฤดูฝนต้นอะไรกิ่งอะไรมันก็ยาวยืดออกมา เราก็ต้องช่วยนะคะ เดี๋ยวต้องพัฒนาสิ่งแวดล้อมเขาให้ดีขึ้น แล้วเขาก็จะเป็นพริกที่เติบโตแล้วก็ดกๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมกดติดตามครูหนูเพียรไว้เลย เดี๋ยวจะเห็นความคืบหน้าของพริกต้นต่างๆในสวนค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งครูหนูเพียรมีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมนะคะว่ากำลังทดลองใช้จุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ครูหนูเพียรได้มาใหม่นะคะ มีคำล่ำลือว่าถ้าเราใช้ได้ผลเนี่ยพริกจะดกมากกว่านี้ เป็นจุลินทรีย์ค่ะท่านผู้ชมไม่ใช่สารเคมีนะคะ พริกจะดกมากกว่านี้และจะมีภูมิต้านทานโรคได้ดีกว่านี้นะคะ ครูหนูเพียรเพิ่งจะเริ่มใช้ไม่กี่วันมานี้เอง เดี๋ยวได้ผลอย่างไรจะรายงานให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ แล้วก็ถ้าได้ผลพวกเราชาวปลูกพริกทั้งหลายนะคะ ก็จะมีความสุขมากๆเลย เดี๋ยวครูหนูเพียรจะเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะ แต่ตอนนี้รอดูผลก่อนค่ะ ท่านผู้ชมที่เลื่อนมาพบคลิปนี้นี่ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวครูหนูเพียรจะมาอัปเดตให้ฟังว่าการใช้ของครูหนูเพียรมันจะทำให้พริกดกขึ้นจริงไหม แล้วก็ต้านทานโรคได้ดีจริงไหม คือตอนนี้ใช้กับมะละกอด้วย แล้วก็ใช้กับพืชผักอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการทำสวน มีความสุขกับการปลูกพริก ท่านผู้ชมท่านใดที่รับเมล็ดพริกของครูหนูเพียรไปหรือรับต้นไปนะคะ ก็ขอให้ปลูกได้พุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรอยากปรึกษาก็ทักมาได้เลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ยินดีให้คำปรึกษา รับปรึกษาได้ตลอดเวลาค่ะท่านผู้ชม อย่างใกล้ชิดค่ะนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านใดที่ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์ก็สามารถติดต่อคุณครูหนูเพียรมาได้นะคะ ก็จะมีช่องทางให้ติดต่อค่ะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ จะแปะเอาไว้ให้ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ